สวัสดีพี่น้อง ได้หลายบ่ครับ สุดยอดแฮง มา มาครับ มา ว้าว สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวทศอีกแล้วครับผม บ่ต้องเว้าหลายครับ มื้อนี้มีก๋วยเตี๋ยวครับ เส้นครับ แซ่บครับผม น่องไก่ครับ พี่น้องมา แซ่บ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย